สวัสดี ขออภัยเอาใหม่อีกรอบ สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านนะฮะ พบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะ วันนี้ผมจะพาไปชั้นที่ สิบสี่ ของหอคอยผู้ตัดสินกันนะ ซึ่งชั้นที่ สิบสี่ เนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันมีหลายทีมมากๆนะฮะ แต่ทีมที่ผมจะนำเสนอเนี่ย เป็นทีมที่ทุกคนน่าจะมีกันทุกคนนะ คนที่เล่นมานานนะฮะ แล้วก็บวกกับถ้าใครได้เห็นทีมที่ผมใช้เนี่ย มันต้องมีคนพูดว่าอีหยังวะแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่ผมจะพาไปดูทีมเนี่ย ผมจะขอแนะนำชั้นก่อน ชั้นที่ สิบสี่ เนี่ย เขาจะแนะนำว่า ไม่ควรเอาคาออสเข้ามานะฮะ แล้วก็ ไม่ควรเอาธาตุลมเข้าไปนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขในการผ่าน สาม ดาวเนี่ย ก็จะมีต้องไม่มีคนตายนะฮะ แล้วก็ ต้องใช้ตัวละครธาตุลม สี่ คนเป็นต้นไปนะฮะ ผ่านด่านภายใน ห้า turn ซึ่งทีมที่ผมแนะนำเนี่ย มันเป็นทีมที่ผ่านได้แค่สอง สองดาวเท่านั้นนะ ส่วนอีกดาอีกดาวหนึ่งเนี่ย คุณต้องจัดทีมธาตุน้ำล้วนๆถึงจะชนะได้นะฮะ แต่ว่า ทีมของผมเนี่ย เอาว่าเอาเป็นว่าจะเป็นไกด์ให้สำหรับคนที่อยากจะผ่านชั้นนี้จริงๆ แต่มันไม่มีตัวละคร ที่เขานิยมใช้กันในแต่ละชั้นนะฮะ ซึ่ง จริงๆแนวทีมอ่ะ คุณสามารถดูใน ranking ก็ได้นะ เนี่ยเขาจะแนะนำอยู่ สาม ตัว ก็คือโปโปน่า แอทเทีย แล้วก็เคมเบลสองนะ แล้วที่เหลือเนี่ย คุณก็ยัดมาทดแทนกันได้นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทีมที่ผมใช้ไม่ใช่ทีมนี้นะ ทีมที่ผมแนะนำเนี่ย ก็จะเป็น ทีมนี้ฮะ สี่ตัวกับอีกสี่ตัว ตัวเปล่าๆ ไร้อาวุธ ไร้ symbol มองไม่ผิดหรอกครับ ผมใช้แค่แปดตัวเปล่าๆนี่แหละ ซึ่งหลายคนที่เห็นทีมของผมเนี่ย ผมเชื่อว่า ต้องมีคำถามในใจว่า เอาจริงเหรอ เอาจริงครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะฮะ โดยเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละ step ก่อนแล้วกัน นะ ไอ้ทีมขาวเนี่ย ผมจะเอามายันสอง turn นะฮะ เพื่อเก็บแต้มธาตุ แค่นั้นแหละ หลักการจะมีแค่นั้น ส่วน key หลักจริงๆ คือทีมนี้นะฮะ ก็คือทีมคาออส ซึ่ง คำเตือนนะ ถ้าเกิดจะเอาทีมคาออสไปตีจริงๆอ่ะ มันไม่ได้นะฮะ แต่ว่าทีมนี้กรณียกเว้นนะ key หลักของทีมนี้จริงๆก็คือซาชานะฮะ ซาชาสามดาวปกติเนี่ยแหละ ซาชาที่เป็นตัวละคร สุ่มกาชาเกลือๆนั่นแหละ คุณต้องเอามาเปลี่ยนเป็นคาออส แต่จริงๆผมจะแนะนำตัวเลเวลหนึ่งนะ ตัวเลเวลหนึ่งจะสะท้อนได้แรงกว่า แต่ ผมเอามาใช้ดูก็ไม่มีปัญหานะ ทีนี้เรามาดูว่าทำไมซาชาถึงเป็นตัวที่นิยมสำหรับผมนะ ท่าไม้ตายของซาชาเนี่ย มันจะสามารถสะท้อน damage ที่ได้รับกลับไปแรงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ฟังดูโหดใช่ไหม แต่ว่า ฟังให้ให้จบก่อน การที่ตัวนางจะสะท้อนได้เนี่ย นางจะต้องไม่ตายเท่านั้นนะ ถ้านางตายระหว่างที่รับ damage อยู่ มันจะไม่สะท้อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมี key หลักอีกสองตัว ก็คือ S tier ทั้งสองตัวเลย S tier ทั้งสองตัวเนี่ย จะมีท่าไม้ตายที่เป็นแจกการ์ดกันตายได้หนึ่งครั้งนะ ซึ่ง ท่าไม้ตายของพวกนางทั้งสองเนี่ยไม่ทับซ้อนนะ เพราะว่าท่าไม้ตายของ S tier แต่ละตัวเนี่ยการ์ดคนละอย่างกัน จึงสามารถ จึงสามารถเอามาใช้ร่วมกันได้แบบไม่ทับซ้อนนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าเล่นให้ดู น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าให้ผมอธิบายไปว่าแต่ละตัวทำอะไรได้เนี่ย คุณก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ทีนี้เนี่ย monster เป็นยังไงเนี่ย มันจะเป็นชั้นที่สิบสี่เนี่ย มันจะเป็นจิ้งเหลนไฟทั้งสองตัวที่มีเลือดประมาณ หกแสน นะฮะ ซึ่ง จะเป็นธาตุไฟนั่นแหละอย่างที่บอก แต่ว่าคุณสมบัติเป็นยังไงมั้ง เป็นยังไงนั้นเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเอาไว้อธิบายในในด่านเอาแล้วกันนะฮะ โอเค เรามาอธิบายก่อนว่าจิ้งเหลนไฟมีอะไรบ้างนะ ทั้งสองตัวจะมี buff เหมือนกันเลย ก็คือ จะทำให้โดน damage ของคาออสเบาลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปง่ายๆอ่ะ คาออสตีไม่เข้านะฮะ ต่อมาเนี่ยจะเป็น เพิ่ม damage ธาตุลมแรงขึ้นอีก ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปง่ายๆคือตีธาตุลมแรงขึ้นอีก หนึ่งเท่าตัว ลด damage ธาตุลมครึ่งหนึ่ง นะ แล้วก็จะตีคาออสแรงขึ้นอีกเท่าตัวประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งหลักการของทีมผมเนี่ย มันจะ มีอย่างนี้นะ คือเคมเบลกับเอมิลเนี่ย เราเอามาตีธรรมดาไปก่อน แต่ว่าเราจะใช้โลเก อี เอ็กซ์ เนี่ยล่อเป้านะฮะ แล้วก็ อีโดลัปปี้เนี่ยให้ใช้ skill ที่หนึ่งนะ เพื่อที่เพิ่มสองแต้มทุกธาตุนะฮะ
ありがとうございます。
โอ่า ทีมเนี้ยคือทีมเอามาพีชีพนั่นแหละ ต่อมา turn ที่สองเนี่ยต้องลุ้นอีกหนึ่งนะฮะ เพราะว่า skill ที่สองของแรปปี้เนี่ย มันจะมีโอกาสติดหลับ แต่ว่าจะแจกแต้มท่าสองแต้มนะ ซึ่งต้องภาวนาว่าไม่ให้ติดหลับเด็ดขาดนะฮะ ส่วนที่เหลือก็โจมตีธรรมดาไป โอเค ไม่ติดหลับนะ อ่ะ
発動の時です。
พอถึง turn ที่สามเนี่ย ถ้าไม่ตายทั้งสองตัว มันจะ มันจะพร้อมทันทีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ตายของจิ้งเหลนอ่ะ มันจะเป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัว แต่ว่าเราจะให้ซาชา
勝利のために。
ใช้ถ้าไม่ตายเพื่อล่อเป้านะฮะ แล้วจะรับ damage แทนเพื่อน ซึ่ง damage สี่คน สี่เป้าหมายเนี่ย มันจะอยู่ที่ซาชาหมด แล้วพอซาชารับได้เนี่ย มันจะสะท้อนกลับนะฮะ ต่อมาเนี่ย
時が来ましたね。
เพื่อไม่ให้ซาชาตายเนี่ย เราจะให้แอสเทียทั้งสองเนี่ย ใช้ถ้าไม่ตายแจกกัดให้ทุกคนเลย แน่นอนว่าซาชาก็จะได้รับด้วย
時が来ました。
ก็คือกัดสองชั้นนะ ส่วนที่เหลือก็โจมตีธรรมดาไป
前に進む者たちに清らかな癒しと加護を。私がついています。ありがとうございます。前に進む者たちに清らかな癒しと加護を。私がついています。ありがとうございます。この盾に込めた思いを今この剣にて。いや、この程度ですか？
ตอนนี้มันคำนวณ damage อยู่นะ เพราะว่ามันผ่านหลายชั้นเหลือเกิน อ่า เรียบร้อย สะท้อนได้นะฮะ
勝利とは
ก็จะมีประมาณนี้นะทีมของผม
敗北と紙一重に過ぎません。
เอาจริงๆทีมนี้เนี่ย หมายถึงตัวซาชา อ่า ซาชาธาตุลมสามดาวเนี่ย มัน มันเคยเป็นตัวประจำในการล่า
成長は重要です。
โซดิอาร์ตเลโอธาตุไฟมาก่อนนะ เพราะว่าจริงๆคลิปนี้ไอตัวเนี้ยผมเคยเห็นมานานแล้ว แต่ว่าไม่เคยใช้หรอก เพราะว่า ในสมัยก่อนเนี่ย Idora Battle อ่ะ มันยังไม่มี Quick Battle นึกออกไหม ไอที่ว่าตี ตีจบแบบสรุป เออ ถ้าให้พูดเป็นภาษาไทยก็คือ Skip Battle ใน Idora Battle นั่นแหละ แต่ หลังจากที่มีไอ้ skip battle ใน Idola Battle น่ะก็ไม่ค่อยมีคนใช้แล้ว ก็เลยถูกลืมนะฮะ พอมาชั้นที่ สิบสี่ เนี่ย หลายคนก็เลยหยิบมาใช้กันนะ ซึ่งผมก็ไปเจอมา ก็ยอมรับว่าทีมนี้มันทำให้ผ่านได้ง่ายขึ้นเยอะนะ พอเป็นชั้นที่ สิบห้า ก็จะยากนิดหนึ่งนะ สำหรับชั้นที่ สิบสี่ ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ หวังว่าคงจะเป็น guideline ให้ ทุกคนได้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ